ง ปรับได้แค่นี้ต่ำสุดได้แค่นี้ค่ะ เอาละได้แค่นี้ก็แค่นี้เถอะ ไลฟ์ไป ไลฟ์ไปเรื่อยๆ คนกำลังว้าวุ่นช่วงนี้เวลาเราก็ไลฟ์ของเราไปเรื่อยๆ ลากไข่โยเกิร์ต นะคะ อืม อืม สอง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มองไม่เห็นใครเลยค่ะ ใช้กันเป็นน้ำค่ะ โอ้ใช้แสงเยอะนี่นา ทำงานค่ะขายโยเกิร์ตค่ะ โอ้ยทำไมไม่กิน ไม่กินอย่างนี้ไม่กิน ไม่กินไม่ได้ไม่ได้ ใส่ไข่สองใบแล้วก็ ใส่ไข่สองใบแล้วเราก็ใส่โยเกิร์ตนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะ ทำไงเนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่สองใบค่ะ แล้วก็ตามด้วยโยเกิร์ต วันนี้ใช้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ คราวที่แล้วใส่โยเกิร์ตธรรมชาติ ครั้งนี้ลองใส่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ ทานไข่เยอะนะคะ ไว้ทานกับกาแฟก็ดี วันนี้ก็ฝนตกสามรอบแล้ว ตกสามรอบเลยค่ะ เนี่ยพอดีเลย เราก็เตรียมของไว้ เราจะทำด้วย เลี้ยงเอาไว้นานนี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ตีทันไหมคะ ทำยังไงให้เขาไม่เห็นอ่ะนี่ค่ะ มันไม่เห็นเนี่ย ขาตั้ง เห็นไหมเห็นยัง อะไรคะเนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ถนัดตรงนี้แหละ นี่ค่ะนี่ค่ะ จะคนให้เข้ากันอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ถ้วย นี่ค่ะ เราเตรียมถ้วยไว้แล้ว เห็นไหมเนี่ย เห็นแต่ดวงตา อ๋อ เป็นคุณตีนี่เอง สวัสดีค่ะคุณตี เมื่อกี้คว่ำเมื่อกี้คว่ำเอ่อโทรศัพท์แล้วทีนี้ไม่รู้ว่าใครค่ะ ทำทาไข่โยเกิร์ตค่ะคุณตีโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วยไปอบ เอาไว้กินกับกาแฟพรุ่งนี้เช้า เพราะวันนี้กรุงเทพฝนตกสามรอบแล้วค่ะ ตกมาสามวันแล้วติดติดกันหนักๆตลอดวันเลยค่ะ วันนี้สามรอบเช้า เช้าเที่ยงเย็น นี่เมื่อกี้เพิ่งตกเสร็จ นี่นะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว เอ่อ โทรศัพท์มันใส่ขาได้แค่นี้ตัดปรับต่ำสุดได้แค่นี้ค่ะคุณตี เดี๋ยวจะคนคนคนให้เข้ากันอย่างดีเลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะใส่ถ้วย เอาไปอบ ไม่ได้ทำนานแล้วตั้งแต่คราวที่แล้ว ก็เลยลองทำหน่อย แอบไลฟ์ค่ะ ไม่ได้บอกเพื่อนเลยค่ะ คุณตีทานข้าวหรือยังคะ จะทำยังไงดีเนี่ยมันสูงเกินไป ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย ต้องตั้งกล้อง แบบนี้จะอยู่ไหม ตั้งขาได้จับขาตั้งอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ อืม อย่างนี้โอเคนะ โอเค คุณตีทานข้าวหรือยังคะ สวัสดีค่ะน้องบีบี พี่นุชทำขนม อ่าทำชาไข่โยเกิร์ตค่ะ ทำเฉยๆ ทำไว้กินตัวเอง ไม่ทำไม่อร่อย คงทำไม่น่ากินเท่าวีดีหรอก นี่ค่ะ ทาไข่โยเกิร์ต พี่นุชพี่นุชก็เลยว่าไลฟ์สักหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ ไลฟ์สักหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวก็ใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปใส่เตาอบค่ะ ใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปใส่เตาอบ เอ่อ หม้ออบไม่ใช่เตาอบใช้หม้ออบ นี่ค่ะ ไข่สองฟองเอ่อ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่หนึ่งถ้วยแล้วก็แป้งอเนกประสงค์หนึ่งช้อนโต๊ะ ใหญ่ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้ไปใส่ถ้วย เราเราใส่ถ้วยเสร็จแล้วแล้วเราก็ เอาไป นี่ค่ะเป็นถ้วยฟอยล์นะคะถ้วยใส่หม้ออบ ไม่ได้เอา เทเลยดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆ มันจะได้ห้าถ้วยไหมเนี่ยไม่ถึงอ่ะได้สามถ้วยเหมือนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วก็ได้สามถ้วย นี่ค่ะ ว้าไข่สองฟองโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ พอคนเข้ากันแล้วก็ได้แค่สองถ้วยถ้วยเราก็จุเยอะ คุณสุขได้กินฝนตกสามเวลาเลยวันนี้ค่ะ วีดีทำอะไรทานคะแล้วพี่นุชก็จะใส่นี่นะคะแก้วมังกร ใส่แก้วมังกรเข้าไป สวัสดีค่ะคุณนภาพร วันนี้เลยทำ ทาไข่โยเกิร์ตทานค่ะ ทาไข่โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ ไข่สองฟอง โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย แล้วก็ แป้งอเนกประสงค์แล้วนุชก็ใส่แก้วมังกร แก้วมังกรเข้าไป คราวนี้เนี่ยค่ะมันจะมองไม่เห็นนะ เอ่อกล้องมันได้แค่ไปหน่อยเป็นระยุบเมื่อกี้ฟอเอ่ออยู่ในอยู่ในหม้ออบมันฟูเต็มถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะมันเย็นไปหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ยุบ แต่ถ้วยนี้ฟูถ้วยนี้ฟูเต็ม นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ กินหอม